พอผ่านไปสักพักหนึ่งอะก็ได้ยินเสียงเหมือนเท้าเดินบนอาคารที่แบบเป็นเสียงเท้าเหมือนเหยียบพื้นไม้อะ สวัสดีค่ะ อัปเดตจากที่ถ่ายเอ่อ TikTok ที่ลงไปเมื่อวานนะคะ แล้วก็ขอบคุณสามล้านวิว แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ ที่แบบว่าบอกว่า เออเดี๋ยวคอเป็นเพื่อนพี่เขาไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้กี้ได้ออก คือเอาจริงๆออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าตอบไม่หมดเพราะคอมเมนต์เยอะมาก แล้วก็แล้วหลายๆคอมเมนต์ก็แบบประมาณว่า เป็นยังไงบ้างอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังอยู่ดีนะคะ ยังไม่ได้สู่จักรวาลนะคะ ได้ไปกักตัวที่นั่นคนเดียวก็คือจะบอกว่ากี้อะเดินทางมาจากกรุงเทพแล้วกี้เป็นคนเดียวที่มากับเพื่อนแล้วแบบกี้ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ นอกนั้นฉีดหมด แล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นว่า มันผิดมาตรการของหมู่บ้าน เพราะว่าที่หมู่บ้านเนี้ยต้องฉีดวัคซีนอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าไม่งั้นก็ต้องกักตัว แต่กี้ก็โอเค เพราะว่า กักตัวก็โอเคเป็นการรับผิดชอบต่อส่วนรวม แล้วกี้ก่อนที่จะไปอ่ะกลับมาเก็บของที่บ้านอ่ะ กี้ยังร้องเพลงไปด้วยเก็บของไปด้วยอยู่เลยอ่ะ เออ ด้วยความที่ว่าตั้งแต่บ้านเราฮัมเพลงมาอยู่บนรถเราก็ยังฮัมเพลงอยู่ในใจ แต่พอเราเห็นค่ายปุ๊บเข่าอ่อนเลยค่ะ ก้าวไปต่อไปไม่เป็นเลยค่ะ โอ้โห แต่ตอนนั้นน่ะมันอยู่ในเหตุการณ์วินาทีที่เรากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถ้าเราจะกลับบ้านอ่ะเราก็สงสารตายายเราสงสารน้องชายเรา แต่ถ้าเราจะอยู่นี่เราก็สงสารตัวเอง แต่ทำไงได้ คือเราเป็นคนเราไม่อยากเห็นแก่ตัว เราก็เลยคิดว่า เราทนอยู่นี่ดีกว่า รอก็คือวินาทีแรกที่เดินเข้าไปไม่มีใครเข้าไปส่งนะคะ เดินเข้าไปคนเดียว วินาทีแรกที่เดินจากหน้าค่ายเข้าไปถึงห้องอ่ะ คือไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุ้งปลั๊กไฟหรือว่าอะไร ก็คือหนูต้องเดินหาเอง แล้ว มันไม่ใช่บ้านเราอะค่ะ จะให้ไปเดินตามหาของเหมือนในเกมผีอย่างเงี้ยเหรอคือแบบว่าสถานที่ก็น่ากลัวอยู่แล้วอะพอเราได้ของเสร็จปุ๊บเนี่ย ทั้งค่ายก็ใจดีค่ะค่ายก็เลยเปิดเปิดเพลงดังๆให้เราฟังเราก็รู้สึกว่าโอเคมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ที่ที่สุด แล้วพอดึกๆมาเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันต้องกางมุ้งแล้วอะเราก็ไปกางมุ้งพอวินาทีที่มันจะกางมุ้งเสร็จปุ๊บตุ๊กแกเป็นแขกรายแรกที่ออกมาทักทาย ก็คือวิ่งอ้าปากวิ่งมาทางเราก็คือ ไม่เคยเจอตุ๊กแกแบบเนี้ย เราพอตุ๊กแกไปใช่ปะก็ พอผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะก็ได้ยินเสียงเหมือนเท้าเดินบนอาคารที่แบบเป็นเสียงเท้าเหมือนเหยียบพื้นไม้อ่ะ แล้วทีเนี้ยคือนี่ก็กรี๊ดอีกทีนึงแต่กรี๊ดไปสองรอบแล้วก็ไม่มีแบบคนเฝ้าออกมาช่วยก็เลยรู้สึกแค่ว่า ถ้าต่อให้ไม่ใช่เรื่องผีแล้วมันเป็นอะไรอย่างอื่นอะ ให้เราจะร้องขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครมาช่วยอะก็เลยรู้สึกแบบไม่ปลอดภัย แล้ววินาทีนั้นอะก็คือปวดฉี่ด้วย แต่ก็คือต้องอั้นไว้จนถึงเช้าเพราะว่าห้องน้ำอะ มันต้องเดินผ่านป่าไปก็คือตั้งแต่หน้าค่ายรอบๆค่ายเป็นป่าอ้อมหมดเลยแล้วก็คือต้องอั้นไว้แล้ว